สวัสดีครับ ผมสลายุทธฉลวยนะครับ หรือนโมลุยสวนนะครับ ในสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ การออกไปนอกพื้นที่เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะครับนโมก็จะเลยคุยกันทางออนไลน์กับน้องๆในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทยกันเลยนะครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราก็จะเป็นน้องๆที่อยู่ในสตาฟของทางบริษัทโซตัสนะครับ และวันนี้นโมมาอยู่กับน้องเต้ยครับ สวัสดีครับเต้ยครับ
สวัสดีครับพี่โมครับ
อ่าน้องเต้ยชื่อเสียงเรียงนามอะไรและตอนนี้อยู่ในพื้นที่ไหนของประเทศไทยแล้วครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีทางออฟฟิศนะครับ ผมเต้ยนะครับชัยพรชิตณรงค์ครับ ประจำอยู่เขตเหนือบนฮะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
โอ้อำเภอฝางเลย อากาศเป็นไงมั่งตอนนี้
ตอนนี้ช่วงก่อนนี้ฝนตกครับ ตกบ่อยมากเลยฮะ แล้วก็ช่วงนี้แดดออกแล้วฮะ อากาศตอนเช้าก็เริ่มเย็นๆบ้างแล้วครับ
อ๋อโอเคนโมอยากจะรู้ว่าสถานการณ์ของส้มในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ช่วงช่วงต้นปีนะครับ ราคาเฉลี่ยแล้วนะฮะ รวมตรุษจีนอะไรเงี้ยนะฮะ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาท แล้วก็ส่วนที่สูงนะครับ ก็ช่วงศาสตร์จีนมาก็อยู่ประมาณ สี่สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาท มันแล้วแต่ขนาดขนาดของผลด้วยครับ เบอร์ใหญ่
อ๋อ
เบอร์เล็กเนี่ยครับ แต่
เออ
มันจะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกนะฮะ แต่ที่นิยมกันส่วนมากก็จะเป็นเบอร์ห้านะฮะ เบอร์สี่แล้วแต่ตลาดนะครับ
อ๋อ
แล้ว ความต้องการใช่ครับ
คือจะไม่เล็กมากแล้วก็จะไม่ใหญ่มาก
ใช่ครับกำลังกินเลยครับ
ก็คือกลางๆ
แบบ พอดีใช่ครับ
กับอ่ากำลังพอดีคำว่างั้น
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยส้มที่อำเภอฝางอยู่ในช่วงไหนแล้วครับและชาวสวนทำอะไรกันบ้างครับในช่วงนี้
ช่วงจริงๆต้องบอกว่าส้มเนี่ย ต้องอธิบายว่ามันมีหลายรุ่นนะฮะดูจากให้ท่านผู้ชมดูข้างหลังผมนะฮะว่า
อืม
มีหลายถ้าเราแบ่งง่ายๆก็คือ มีอยู่สามรุ่นหลักๆ ก็คือรุ่นในฤดูรุ่นหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่ห้าที่หกแล้วตรงนี้นะฮะ
อืม อือฮึ ครับ
แล้วก็มีรุ่นที่สองก็ประมาณสามถึงสี่เดือนนะฮะแล้วก็รุ่นที่สามก็บางพื้นที่ก็ออกแล้ว
ครับผม
บางพื้นที่ก็ยังยังไม่ออกนะฮะก็
อืม
ตีง่ายๆคือสามรุ่น ช่วงนี้ถ้าพูดโดยรวมก็เป็นเนี่ยขยายขนาดผลครับ
คือ อ๋อคือรุ่นสามเนี่ยคือเพิ่งออกมาเม็ดเล็กๆรุ่นสองนี่ก็ขนาด
ใช่ ใช่ครับเล็กๆครับ
ย่อมขึ้นมาหน่อยตอนนี้ที่โตสุดก็คือรุ่นหนึ่ง
ใช่ครับในฤดู
ซึ่งอยู่ในช่วงขยายขนาดผล
ใช่ครับ
ในช่วงนี้เนี่ยมันต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมต้องดูแลส้มอะไรเป็นพิเศษไหมช่วงนี้มีโรคแมลงอะไรมาดูมากวนบ้างไหม
จะบอกว่ามันต้องดูตั้งแต่เม็ดเล็กๆแล้วครับ ต้องดูตั้งแต่เม็ดเล็กๆแล้ว อย่างช่วงที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยกลีบดอกโรยใหม่ๆเนี่ย ตัวหลักหลักเลยในในส้มนะฮะ หรือมะนาวก็จะเป็นเพลี้ยไฟนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเพลี้ยไฟทำให้ผิวลายนะฮะ ผิวไม่สวยนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆถ้าเกษตรกรเพลี้ยไฟช่วงที่ระบาดอ่ะจะแนะนำส่วนใหญ่จะใช้ Exalt นะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัว X
อ๋อ
ใช่ครับ ส่วนเริ่มขยายมาขนาดสักเดือนสามเดือนสี่นะฮะ
ครับผม
เดือนสามเดือนสี่
อืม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 
จนถึงแบบใกล้ๆเลย ก็จะไล่มาตั้งแต่เพลี้ยหอยนะครับ
อืม
เพลี้ยหอยก็จะเกาะกินที่จะดูดน้ำเลี้ยงที่ของผลส้มนะครับ
อืม
ซึ่งเพลี้ยหอยเนี่ยอยู่กับเราแบบนาน
ครับ
มันระยะเวลาที่เขาเข้าทำลายนี่นาน ใช่ฮะ
อ๋อ
ก็จะ ก็จะมีอย่างบางพื้นที่บางคนก็จะใช้พวกสารประเภทน้ำมันหรือปิโตรเลียมออยล์นะครับของเราคือ
อืม อืม
เอส เค เก้าเก้า หรือบางพื้นที่บางบางสวนก็จะใช้ตัวเอ่อนาปาล์ม
อืม
เอส ซี นะครับ ช่วยในเรื่องการคุมการลอกคราบคุมไข่นะครับ
อืม อ๋อก็จะลดจำนวนของตัวเพลี้ยหอยลงไป
ใช่ฮะ ใช่ครับ เพราะอยู่นานมากครับตัวนี้กินแล้วผิวก็ไม่สวยเหมือนกัน
<laughs>
ลูกก็จะไม่ใหญ่ด้วย
อ๋อโอเคก็ต้องการดูแลกันนิดนึงนะครับเรื่องของแมลงต่างๆจะมารบกวนในช่วงนี้
ใช่ฮะ มีอีกตัวหนึ่งครับ
คือหลาย อ่าอะไรอะไร
มีตัวหนึ่งพี่ รู้ไหมว่ามันทำให้ส้มเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันกินทั้งปีเจ้าไรแดงแอฟริกัน
อ๋อ
ตัวนี้จะกินดูดน้ำเลี้ยงที่ใบฮะ
ครับ
ใบก็จะด้าน ใช่ฮะ
มันจะมันจะระบาดในช่วงไหนเป็นมากพิเศษมั้ง
ไรแดงเนี่ยตอนนี้คือระบาดทั้งปีเหมือนกันฮะ มาเป็นช่วงเป็นช่วงเลยฮะ
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
แล้วมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเล็กมากมองไม่ค่อยเห็น
อือฮึ
เขาเรียกว่า
อืม
ไรสนิมนะฮะ
เหรอฮะ
ไรสนิมก็จะกินที่ลูกครับ ลูกก็
อืม
จะเป็นสีแบบด้านๆ เป็นแบบเหมือนสนิมฮะ ถ้าที่เหนือเขาจะเรียกว่าช็อกโกแลตอ่าส้มช็อกโกแลต
ฮะ <laughs> คือมัน
จะออกดำๆแบบ
มันมันกินจนลูกเป็นสีช็อกโกแลตเลยเหรอ
สนิมเลย ใช่ครับ กินเป็นช็อกโกแลตเลย
เหรอ
ใช่ฮะ
โอ้โหจากจากผลผลส้มกลายเป็นละมุดไปแทนเลย
<chuckles> ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น
<laughs>
สีเขาก็จะเปลี่ยนไปฮะ
อ๋อแล้วเขาแก้ปัญหากันกันยังไงครับ
ส่วนใหญ่ถ้าต้องยาไรเนี่ยคือต้องพ่นเป็นต้องเขาเรียกว่าสลับไปเรื่อยๆนะครับ อย่างของโซตัส
อ๋อ
ก็จะมีตัวโอไมสามสิบกับโอไมห้าสิบนะฮะที่เป็นสูตร
ครับ
อี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกไรสนิมก็จะแนะนำพวกกำมะถันนะครับ
อืม
อ่า
อืมก็คือยาแมลงเนี่ยก็คือจะเป็นที่รู้จักกันเลยและเป็นที่เข้าใจกันเลยว่าอย่าไปฉีด
ครับ
ตัวเดียวเดียวเดียวซ้ำๆกันไปเรื่อยๆมันอาจจะเกิดทำให้
ใช่ครับ
แมลงดื้อยาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องสลับกลุ่มสารไปสลับกลุ่มไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ หมุนเวียนไป
อ่าหลอกล่อไอ้ตัวแมลงพวกนี้ไป
ใช่ครับ
นะครับโอเค
ใช่ครับ ครับ
แล้วส้มที่มีคุณภาพอะเขาดูกันยังไงลักษณะของส้มที่มีคุณภาพเนี่ยมันต้องเป็นยังไงครับ
ส้มที่มีคุณภาพก็อย่างเปลือกร่อนนะฮะกินแล้วมันไม่มันไม่ติดเปลือก แล้วก็สี
อ๋อ
สีส้มสวยหรือออกเหลืองๆนะครับ แล้วก็ไส้แน่นนะครับน้ำหนักดีรสชาติหวานอมเปรี้ยวหน่อย
เออ อืม อืมอ๋อต้องต้องหวานอมเปรี้ยวไม่ใช่หวานไปเลยมันต้องมีแบบปลาแรมนิดๆอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับจะมีแบบ
อ่า
รสชาติน่ารับประทานกินแล้วสดชื่นนะฮะมีวิตามินซีด้วย
อ่า นั่นแน่เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะตอนนี้ก็ใครก็
ใช่ครับเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันเรา
น่าจะรอซื้อกันแล้วนะตอนนี้ <laughs> อ่ะ
ใช่ฮะ
เห็นบอกว่าช่วงนี้เนี่ยรุ่นสามเนี่ย ไอ้รุ่นหนึ่งเนี่ยมันเข้าอยู่ในช่วงของขยายขนาดผลแล้วอยากจะให้น้องเต้ยเล่าว่าการขยายขนาดผลส้มเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนและใช้
ครับ
อะไรดูแลในช่วงขยายขนาดผลบ้างครับลุยเลยครับน้องเต้ย อธิบายเทคนิคเลย
ช่วง จริงๆต้องดูแลตั้งแต่ช่วงที่เม็ดเล็กนะฮะอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเพลี้ยไฟ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับเพลี้ยไฟอย่างแรกเพราะว่าถ้าลูก
อ่า อ่า
ผลลายเนี่ยก็จะทำให้การขยายของผลเนี่ยเป็นไปได้ช้า นะฮะหรือว่าขยายไม่ไม่ได้เยอะมาก
อืม
แล้ว
ครับ
พอธาตุอาหารเนี่ยช่วงช่วงนี้ส้มเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับเราก็จะ
ครับ
มีใช้ทางดินอย่างตัวของโซตัสฟูจิเทค
อืม
สูตรสิบห้าห้ายี่สิบ
อืม
นะครับ
อืมครับ
ใช่ขยายขนาดขนาด ขนาดผลเลย ทางดินนะฮะส่วนทางใบ เราจะแนะนำ ตัวหน้ากับตัวท้ายเหมือนกันก็อย่างตัว นู แท็ก ไฮเอ็น นะครับ
อ๋อครับ
นู แท็ก ไฮเอ็น ร่วมกับตัว โฟแม็กแคลเซียมโบรอนสี่ร้อยนะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องการสร้าง สร้างเปลือกให้แข็งแรงลดการหลุดร่วงนะครับ
อ๋ออ๋อ
ซึ่งจะต้องใช้ใน ใช้ทุกช่วงเลยเพราะว่าเขาต้องการแคลเซียมตลอดนะครับ
ครับครับผม
และอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องการขยายอย่างตัวเกอร์มา เอ็กซ์ แอล นะครับ
อ๋อ
แล้วช่วงนี้แบบช่วงที่ผ่านมานะครับฟ้าปิดสภาพอากาศเขา รู้สึกจะ
ใช่ใช่พรุ่งนี้พายุพายุเข้าอ่า
เปลี่ยนแปลงบ่อย ใช่ครับ อย่างอย่างบางบางวันนี่ฟ้าปิดหรืออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเรา จะแนะนำตัวอามานี่นะฮะเอาเอาอะมิโนช่วย ช่วยในเรื่องของการที่
อ่า
สภาพอากาศไม่เหมาะสมปากใบปิดนะฮะสังเคราะห์แสงได้น้อย
อ๋อ
จะทำให้ผลเนี่ยโตช้าด้วยอย่างช่วงท้ายๆเนี่ยผมก็จะแนะนำอย่างพวก
เออ
ตัว นู แท็ก ซูเปอร์เค ซึ่งเป็นสูตรสเปรย์ไดของเราเนี่ยฮะ
ครับ
ฉีดพ่นทางใบเพื่อให้รสชาติหวานน้ำหนักดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมกับตัวอย่างตัวแคลเซียมเนี่ยโฟแม็กแคลเซียมโบรอนสี่ร้อยเราใช้อยู่แล้ว แล้วเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโฟแม็กแมงกานีสห้าร้อยครับช่วยในเรื่องการเข้าสีทำให้สีขึ้นเขาเรียกการขึ้นสี
อ่า อ๋อ
ขึ้นสีดี
อ่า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 
ร่วมกับตัวยิ่งร่วมกับตัวปุ๋ยตัวท้ายเนี่ยอย่าง ตัวซูเปอร์เคนะครับส่วนทางดินก็จะเป็นตัว
อืม ครับ ครับ
ฟูจิเทคสูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด นะฮะ
อืม
ใช่ครับ
ครับผม แล้วปัญหาอย่างหนึ่งซึ่งนโมได้ยินมาแล้วก็มีคนถามเข้ามาบ่อยมากเลย ในช่วงขยายขนาดผลเนี่ย ผลมันแตก เราจะลด อาการผลแตกของส้ม ได้อย่างไรและเราจะดูแลส้มได้อย่างไร ตัวนี้อาการผลแตกเนี่ย
อาการผลแตกนี่จริงๆปัจจัยเขามันมีหลายสาเหตุนะครับ
ครับ
ไม่ ไม่ว่าสาเหตุ เขาเรียกว่าแผลที่เกิดจากโรคเข้าทำลายนะครับ อย่าง scab canker กินที่ผล
อื ม อืม
นะครับ หรือว่าอาจจะโดนการเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยนะฮะ การเสียดสีนะฮะ เป็นแผลหรือแมลง ก็ทำให้ผิวแตกได้ อย่างที่สอง คืออย่าง ฝนตกเนี่ยครับ แบบแรงดันน้ำเนี่ยฮะ
อืม
ไนโตรเจนเยอะ นะครับทำให้การขยายเนี่ย
อืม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 
แตก สิ่งที่จะช่วยได้คือแคลเซียมโบรอนครับ
อืม
ถ้าขาดแคลเซียมก็มีการแตกอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
อย่างเชื้อรา ก็ต้องระวังเชื้อราตามมาด้วยนะครับ
อ๋อใช่ใช่แล้วไฟฝนเนี่ยอืม
อย่างช่วงนี้ ช่วงนี้ความชื้นสูงครับ
ครับ
อ่า เราสังเกตได้ว่าหน้าฝนนะฮะ ก็อย่างเช่นพวก
ใช่ใช่
ปลาข้าวคั่วนะครับ จะอยู่จนที่มันทึบๆนะครับ ใบส้มก็ซ้อนกัน
อืม
ลูกซ้อนกันเงี้ย การพ่นอาจจะไม่ถึง ก็ต้อง
อืม
ดูแลค้ำกิ่งบ้างอะไรเงี้ยครับ ให้เขา
อืม
ไม่ทับกัน แล้วก็พ่นการกำจัดเชื้อราด้วย
อ๋อ
อย่างพวก อย่างของเรา ป้องกันอย่างตัวแมนโคเซปก็คือไดเทน เอ็น ที เอ็ม สี่สิบห้า นะครับ กับ เบนตัสคาร์เบนดาซิมนะครับ อืม
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้
ก็
มา มาเริ่ม เริ่มมาให้เห็น แต่ว่าก็เริ่ม เริ่มหยุดไปบ้างนะฮะ ในบางพื้นที่ โรคดาวกระจายนะครับ
อ่าครับ อ๋อครับครับครับ
ดาวกระจายเป็นจุดๆนะครับ ก็ทำให้ผิว
อ๋อ
ผิวไม่ ไม่สวยแล้วเกิดอาการแตกได้เหมือนกันนะครับ
อ่าและนี่ก็เป็นเทคนิคในการดูแลในช่วงขยายขนาดส้มนะฮะในช่วงนี้ซึ่งน้องเต้ยก็บอกเทคนิคมาก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวแท็ก
ใช่ครับ
ไฮ เอ็น นะช่วยขยายขนาด
ครับ
ผลนะฮะแล้วก็มีซูเปอร์เคก่อนเก็บและที่สำคัญเลยก็คือโฟมแมกแคลเซียมโบรอน
ครับ
และในช่วงสภาพอากาศแบบนี้คือมีพายุเข้าอย่างเงี้ยดรก็แนะนำตัวอามานี่ซึ่งตัวนี้จะทำให้ต้นไม้มันสดชื่นเพิ่มการสังเคราะห์แสง
ครับผม ครับ
อ่ามันจะไปเปิดปากใบทำให้การการไหลเวียนของธาตุอาหารในต้นพืชจะดีขึ้นและที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือตัวเกอร์มา
ครับ
เอ็กซ์ แอล นะฮะตัวนี้จะเป็นสาหร่าย
ครับ
Ascophyllum nodosum นะครับจากประเทศฝรั่งเศสตัวนี้จะช่วยให้ขยายขนาดลูกซึ่งในทุเรียนเขาก็ใช้กัน นะครับผม และที่สำคัญนะครับทางดินนะครับนั่นคือปุ๋ยฟูจิเทคนะครับเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในรูปของเทคโนโลยียูเรียฟอร์มนะครับ สามารถที่จะปลดปล่อยธาตุไนโตรเจนให้กับต้นพืชได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งโซตัสได้นำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทย และนโมจะไปออนไลน์ที่พื้นที่ไหนนะครับ ยังไงโปรดติดตามรายการนโมลุยสวนนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ของทางบริษัทโซตัสนะครับนโมจะไปกันทั่วประเทศเลยนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราเทปแรกเราไปที่ระยองนะฮะ ตอนนี้เรา พุ่งขึ้นฝางเลย ในสถานการณ์อย่างนี้นะ ออกไปนอกพื้นที่มันก็มีอาการการเสี่ยงต่อ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้น้องเต้ยกับนโมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ